ปีพุทธศักราช 2542 ผืนแผ่นดินว่างเปล่า ทุ่งหญ้าคาติดเขาแห่งนี้ ถูกบุกเบิกโดยการร่วมใจของผู้มีบุญในทั่วทุกสารทิศ เพื่อสร้างให้ผืนแผ่นดินแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา เพื่อรองรับงานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ตามดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีและพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ ตั้งแต่นั้นมาศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จก็ได้ถูกใช้อย่างเต็มรูปแบบในโครงการสำคัญต่างๆของวัดพระธรรมกาย เช่น โครงการอบรมธรรมทายาท 100,000 รูป โครงการอุบาสิกาแก้วหนองอ่อน 1 ล้านคน โครงการบวชพระเข้าพรรษา 100,000 รูป รวมถึงโครงการครูดีศรีตำบล ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในการฝึกอบรมระดับชาติ ที่เป็นการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยใช้บวร คือ บ้าน วัด และโรงเรียน เป็นการวางพื้นฐานให้เยาวชนเติบโตขึ้น เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งทางด้านศีลธรรม ควบคู่กับความรู้ ความสามารถ และเทคโนโลยี เพื่อนำพาประเทศให้ไปอยู่ในแถวหน้า และฟื้นฟูศีลธรรมให้กับโลกใบนี้ รายการข้อคิดรอบตัวเข้าใจอย่างเข้าถึง จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้โครงการต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ และกฐินครั้งสำคัญ กฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลกกับพระอาจารย์พระมหาดร.สมชายฐานวุฒโธ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง กฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลก พวกเราทุกคนคงปรารถนา อยากจะเห็นภาพของสังคมไทย สังคมโลกที่ทุกคนอยู่ในศีลในธรรม ศีลธรรมกลับคืนมาสู่โลกแล้ว สังคมอยู่ร่วมกันด้วยความสงบร่มเย็น เด็กก็เป็นเด็กดี ปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด มีความเคารพผู้ใหญ่ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ขยันในการร่ำเรียนเขียนอ่าน เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นกำลังของสังคมประเทศชาติ เราอยากเห็นภาพอย่างนี้กันไหมเอ่ย ถามใครทุกคนน่าจะตอบตรงกันว่าเราก็ปรารถนาเห็นอย่างนี้ อยากจะเห็นลูกหลานเราเองเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ดีในสังคมที่ดีแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนดีด้วย แต่ว่า ทำยังไงจะเกิดภาพอย่างนั้นขึ้นมาล่ะ ตรงนี้ต่างหากอยากให้เกิดนะแสนอยากแต่ยังมองไม่เห็นทางว่าทำยังไงจะเกิด ตอนนี้ต้องบอกว่า หน่ออ่อน แห่งการฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้บังเกิดขึ้นแล้วแล้วกำลังผลิดอกออกผลอย่างรวดเร็ว คือถ้าเกิดมองไปที่สังคมไทยทั้งหมดทีเดียว65ล้านคนเราจะพบว่า คนเยอะมาก แล้วจะไปเริ่มตรงไหนดีรู้สึกปัญหามันเยอะไปหมด จะไปแก้หมู่บ้านนี้เดี๋ยวหมู่บ้านนั้นก็มีปัญหาแก้หมู่บ้านกอเสร็จไปหมู่บ้านขอเดี๋ยวหมู่บ้านกอก็เป็นใหม่อย่างนี้เป็นต้นรู้สึกแก้เป็นงูกินหางไม่รู้จักจบ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยให้เรามองนี้ว่า มองไปที่สังคม ถามว่าคนอยู่รวมกันที่ไหนเอ่ย เราบอกอ้าวถ้าผู้ใหญ่ก็ตามบริษัทห้างร้านต่างๆนี่ใช่ไหมตามโรงงานเป็นต้น แล้วถ้าเกิดเด็กล่ะ เราจะพบว่าเด็กไทยเกือบ 100% อยู่ในโรงเรียน เป็น10ล้านคนน่ะ และในโรงเรียนใครเป็นผู้ที่ดูแลอบรมบ่มนิสัยให้ความรู้กับนักเรียนเอ่ยคำตอบก็คือคุณครู เราเริ่มมองเห็นหรือยังเอ่ยว่าเรามีจุดเริ่มต้นแล้ว ถ้าไปสอนคุณพ่อคุณแม่ทีละบ้านนะ บ้านหนึ่งก็มีลูกอยู่คน2คน3คนบ้าง แต่ถ้าเกิดไปเริ่มที่โรงเรียนโรงเรียนแต่ละโรงเนี่ยคุณครูแต่ละคนดูแลนักเรียนหลายสิบคนบางท่านถ้าสอนศีลธรรมเนี่ยเป็นร้อยๆคนเลย แล้วโรงเรียนถ้าเป็นขนาดใหญ่แล้วก็นักเรียนอยู่ตั้งหลายพันคนเนี่ย ไปถึงพ่อแม่เนี่ยเป็นหมื่นคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเองเริ่มต้นฟื้นฟูศีลธรรมโลกจากโรงเรียนได้ เป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นระบบแล้วทรงพลังมาก จะเริ่มที่โรงเรียนน่าเริ่มที่ใครคำตอบว่าเริ่มที่คุณครูตั้งแต่ผอ.โรงเรียนผู้บริหารประธานคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็คุณครูทั้งหมดเนี่ยถ้าเห็นตรงกัน ได้อบรมด้วยตัวเองจนเข้าใจว่าจะเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ในการอบรมตนเองต้องตัวเองก่อนนะคุณครูอบรมตัวเองก่อนเลยแล้วก็ไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ นักเรียนของตัวเองอย่างไรได้เนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็ประเทศไทยสว่างไสวเลย แล้วโมเดลนี้สามารถนำไปใช้กับทั้งโลกได้ โรงเรียนเป็นหน่วยที่สำคัญ โดยให้ วัดก็คือคณะสงฆ์เข้าไปช่วย แล้วก็บ้านก็คืออบต.เทศบาลเข้ามา support บ้านวัดโรงเรียนที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยบวรเนี่ยนะบังเกิดเป็นจริงขึ้นมาทันที จากแนวคิดนี้เองเป็นที่มาของโครงการ พัฒนาศีลธรรมในโรงเรียนดีศรีตำบล ซึ่งเป็นกลุ่มโรงเรียนที่มีอยู่ทุกตำบลในประเทศไทยยกเว้นกทมเขาเลือกมาตำบลละ1โรงรวมทั้งหมดประมาณ 6,545 โรงเรียน ก็เป็นจุดเริ่มต้นก่อนจะขยายผลไปถึงกลุ่มโรงเรียนอื่นๆต่อไปเนี่ย โดยให้ผู้บริหารและคุณครูมาอบรมธรรมะกันไม่ใช่ 2-3 ชั่วโมงหรือวัน 2 วันนะอบรมรุ่นละ 5 วันเลย เพื่อให้ได้ผลจริงๆระหว่างอบรมรักษาศีล8นะ เอาจริงเอาจังครบทั้งปริยัติปฏิบัติเพื่อให้เกิดปฏิเวทเลยคือทั้งฝึกสมาธิด้วยสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นนั่งสมาธิตลอดทุกยกทั้งวันแล้วก็ให้ธรรมะแล้วก็ลงฐานกิจกรรมลงมือปฏิบัติจริงจะได้เกิดความเข้าใจว่าเวลาจะไปสอนลูกศิษย์จะไปพัฒนาจริงๆเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง เนี่ยครบถ้วนทั้งหลักปริยัติหลักทฤษฎีแล้วหลักปฏิบัติทั้งทำสมาธิและลงมือการปฏิบัติจริงเนี่ย โดยมุ่งหวังให้เกิดปฏิเวทคือผล ทำมาเริ่มอบรมจริงจังได้ประมาณ4 เดือนเศษเนี่ยอบรมคุณครูไปแล้วประมาณ 70,000 กว่าคนต้องบอกว่าผลออกมานี่ดีมากไม่น่าเชื่อ คุณครูกลับไปเนี่ยสภาพโรงเรียนนี่พลิกเลย มีเสียงสะท้อนกลับมามากมายโรงเรียนสะอาดขึ้น ความสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยความสุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยนแล้วก็ความตรงเวลาเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ดูเหมือนง่ายๆนะแต่มันพลิกไปไม่น่าเชื่อเลย เราลองคิดดูสิว่าถ้าเป็นบ้านเรานะ มีแม่บ้านช่วยงานอยู่ ถ้าเป็นคนที่หนึ่งซื่อสัตย์สุจริต มีศีลมีธรรม ไว้วางใจได้เนี่ยซื่อสัตย์ แล้วก็รับผิดชอบงานขยันขันแข็งไม่มีอู้เลยมอบหมายงานอะไรแล้วก็รับผิดชอบทำจนเสร็จเรียบร้อย แล้วเป็นคนรักความสะอาด รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน ถามว่าเราอยากได้ไหมแม่บ้านอย่างนี้คนช่วยงานอย่างนี้ ต้องตอบบอกว่าทุกคนเสียงเดียวกันว่าไม่ใช่ อยากได้ธรรมดาเนี่ยถ้ามีแล้วเราก็หวงเลยนะ ปีใหม่สงกรานต์เขากลับบ้านต้องดูดีๆนะกลับแล้วอย่ากลับลับนะต้องกลับมาอีกนะถ้าไม่อยู่แล้วก็ เสียดายกันเลยแหละแล้วไม่เฉพาะแม่บ้านเท่านั้นจะเป็นที่ทำงานที่ไหนก็ตามจะเป็นโรงงานจะเป็นบริษัทห้างร้านทุกที่ต้องการคนดี คนซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งรับผิดชอบงานสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งนั้น มันเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่เหมือนง่ายๆแต่ความจริงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการจะได้มาปลูกฝังแต่ยังเล็ก แล้วคนเราพอสะอาดเป็นระเบียบแล้วนะไม่ต้องห่วงเขาจะไปยุ่งอบายมุขเราสังเกตสิเด็กที่ไปเกเรไปติดยาเนี่ยถามว่าแต่งตัวสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมหรือเปล่าคำตอบคือเปล่าเลย ตัวจะมอมแมมหน่อยเสื้อหลุดจากกางเกงมา ท่าทางกวนๆยียวนๆหน่อยเนี่ย แล้วไล่คุณธรรมพื้นฐานตรงนี้ไปแล้วเนี่ย คุณธรรมอื่นๆจะเกิดขึ้นได้ง่าย เป็นตัวรองรับ และยิ่งให้ได้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันรักษาศีลห้าปกติรู้จักประหยัดอดออมรับสตางค์คุณพ่อคุณแม่มาต้องหยอดกระปุกด้วยนะก่อนนอนไหว้พ่อไหว้แม่ด้วยนะรู้จักช่วยงานบ้านนะไม่ต้องห่วงเลย ลูกนี่จะเป็นลูกรัก จะเป็นเด็กดีที่เห็นทีไรแล้วพ่อแม่ชื่นใจ ไปทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยเห็นลูกตัวเองนะ จะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่ป.1 ป.2 ถึงมัธยมก็ตาม แล้วเป็นเด็กดีกลับถึงบ้านก็ตั้งใจกันบ้านหนังสือขึ้นมาดูกันบ้านมาทำเนี่ยอยู่ในโอวาทยิ้มแย้มแจ่มใสเนื้อตัวสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยสุภาพคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านวิ่งไปรับถึงประตูเลยเนี่ยถือกระเป๋าถืออะไรให้หาน้ำเย็นให้คุณพ่อคุณแม่เอาผ้าเย็นมาให้เนี่ย เห็นอย่างนี้แล้วพ่อแม่รู้สึกไงเอ่ย ชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยทันทีรู้สึกว่าที่เราเหนื่อยเหนื่อยคุ้มเห็นลูกเราค่อยโตขึ้นโตขึ้นลูกเป็นเด็กดีอย่างนี้ขยันขันแข็งอย่างนี้เนี่ยนะอนาคตสดใสแน่นอนพ่อแม่มีกำลังใจทำความดีในสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นมาขยายไปทั้งประเทศเลย
ก็รู้สึกว่าเป็น ตารางที่เตรียมความพร้อม ไว้สำหรับ การมีส่วนร่วม ของบุคลากรหลายๆฝ่ายนะครับ จากหนังสือที่เห็นก็มี ผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้นี่ เฉพาะ รุ่นของผมเป็นรุ่นที่4นี่ก็จะมี ผู้อำนวยการโรงเรียน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีพระภิกษุที่เป็นเจ้าวาด มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่โรงเรียน มีสังกัดอยู่ ในการประชุมพอเห็นหลักสูตรและก็เห็น หนังสือเตรียมการอบรมนี่ผมคิดว่าเป็นการเตรียมการอบรมระดับชาติ ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเป็นการรวมพลังโดยเฉพาะ ผมคิดว่าไม่มีครั้งไหน ที่รวมผู้นำ ระดับ ที่มีส่วนร่วมทั้ง4กลุ่มเข้ามามีบทบาทในครั้งนี้เนี่ยผมถือว่ามีความสำคัญมาก
นั่งสมาธิเราได้ หนึ่งได้หยุด เอาใจมาอยู่กับตัวได้หยุดแต่ถ้าไปอบรมจริงๆไม่มีโอกาสได้นั่งสมาธิถ้าวิชาการทุกเรื่องกระดาษปากกา ครับ โครงงานขึ้นบนเสวนาตลอดจอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กอย่างเงี้ย ความสุขอยู่ที่ใจแล้วก็คิดว่า ผมและทีมงานเนี่ยจะเอากลับเอาไปทำก็จะไปเขียนหลักสูตรเขียนหลักสูตรแล้วก็เขียนแผนกลยุทธ์โรงเรียนดีศรีตำบล แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าภายในปี 58เนี่ยเข้ากับอาเซียนพอดี จะทำให้สำเร็จ
ทางโรงเรียนเราก็มีการฝึกนั่งสมาธิก่อนเรียนอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็จะไปเพิ่มเรื่องของความสำคัญของการนั่งสมาธิจำเป็นมากจำเป็นมาก เพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาขาดในเรื่องคุณธรรมด้านนิสัยค่อนข้างสูงนะคะ ค่ะก็ว่าถ้ากลับไปแล้วเนี่ยเราจะเอาเข้าไปบูรณาการทุกรายวิชา ให้เขาได้มี ปลูกฝังนิสัยเขา ตลอดระยะเวลาที่เขาเรียนทุกรายวิชาค่ะ